นี
นี่
เข้ามาในร้านแล้ว
่
ร้านนี้ชื่อว่าร้าน
Loving Hut ครับ
Loving Hut นะครับผมก็เป็นร้านอีกร้านเด็ดร้านหนึ่งที่พี่ชอบมากิน
ครับผม ใช่ครับผมเวลา
จริงแล้วพี่พี่ต้องเป็นเป็นอ่าวีแกนด้วยไหมครับ
เป็นบางวันครับผม เป็นบางวันก็คือเราไม่สามารถที่จะเป็นได้ทุกวัน
อ่าบางวันเราก็จะมาทานเพื่อที่จะแบบไม่ต้องทานเนื้อสัตว์แล้วก็จะดีต่อแบบระบบร่างกายเราด้วยอันนี้จะเป็นอ่าโปรตีนเกษตรใช่ไหมเอามาทำเป็นเหมือนผัดมะขามเหมือนไก่ผัดเม็ดมะม่วงอะไรอย่างนี้ผมขอเริ่มชิมเลยได้ไหม
ไม่ต้องทานเนื้อสัตว์ ใช่ โปรตีนเกษตร อ่าไก่ผัดเม็ดมะม่วง ใช่ใช่ ได้เลยครับ
เหมือนกินไก่ผัดเม็ดมะม่วงเลย
ใช่ อันนี้จะทีเด็ดเขาก็คือจะเป็นซอสมะขาม
นี่อร่อยมาก <laughs> กินเพลินมากเลยอันเนี้ย
เหมือนแบบของว่างเนาะ
อ่าใช่ครับมันกรอบๆแล้วก็มีความหวานๆเปรี้ยวๆยำเฟื่องฟูอันนี้เหมือนเหมือนเป็นยำมะม่วง
ใช่ฮะ มีมะม่วง มีอะไร
ถ้าเทียบเป็นแบบอาหารถ้าไม่วีแกนก็เหมือนยำมะม่วงปลาดุกฟูอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ไหมครับ
อ้าวโหพอเขาใช่
หน้าตามันดูเหมือนเดี๋ยวลองชิมรสชาติดูครับ
มันมีความ crispy crispy ฮะ
รสชาติเหมือน อืม รสชาติเหมือนกินยำปลาดุกฟูอะไรอย่างเงี้ยมีความกรอบมีความเปรี้ยวจากมะม่วงมันๆจากถั่วเผ็ดจากพริกเคี้ยวเข้าไปนี่แซ่บเลย
ถ้าไปไปหลอกเขาบอกว่ายำสามกรอบเขาเชื่อไหม
เชื่อผมว่าเชื่อ
อ่าที่นี่เขาจะรสชาติค่อนข้างไม่จืด รสชาตินี่
อืม
ครบรสนะ เหมือนไอแอดสมัยก่อนเขาบอก กล้องครบรสกล้องครบรสไอแอดสมบัตินะ
<laughs>
แล้วเขาเคยกระโดดกระโดดข้ามสะพานสร้างฮีแล้วก็ต้องกระโดดลงเรือไอแอดกระโดดเข้าไป
ครับ กระแทก
กระแทกเขาชูสองนิ้วโอ้โหคุณแอดสุดยอดแล้วหักหักสองข้างหักหักสองข้างเลยหัก
<laughs>
มีอาจารย์ผมเลย
แล้วพี่เคยมีไหมเหตุการณ์แบบเนี้ยแบบที่เจ็บจากการถ่ายทำอย่างเงี้ยน่าจะมีเนาะเพราะพี่ก็เล่นมาแบบหลายบูก็เล่นมาแล้ว
มี มีมี มี กระโดดลงมาจากต้นต้นตาลพอขึ้นไปปุ๊บเรามีความรู้สึกอยากเปลี่ยนใจไงแล้วเขาก็พูดโถ่เฮ้ยเสียเวลาเราก็แบบด้วยคำพูดของเขาอะเอาวะโอ้โหเรียบร้อยฮะขาหักขาหัก
ครับ ลองไข่เจียวหน่อยพี่
ลองไข่เจียว
คือหน้าตามันคือไข่เจียวเลยอ่ะแจ่วเนี่ยเอาไว้กินกับหม้อไฟได้ด้วยไข่จากฟองเต้าหู้
หน้า
texture เหมือนไข่เจียวเลยข้างนอกกรอบๆตรงกลางนุ่มๆคืออาจจะมีกลิ่นปลายที่รู้ว่าเป็นฟองเต้าหู้แต่ว่า texture ต่างๆรสชาติคือเหมือนกินไข่เจียวเลย
มันกรอบ
อืม
มันกินเหมือนเรากินขอบไข่เจียว
อร่อย ใช่ครับเริ่มมานานเลยครับในการที่มาใส่ใจเรื่องอาหารเรื่องของการกินเรื่องของสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย
ก็ใส่ใจตั้งแต่ตอนเราอายุยี่สิบห้าตอนนั้นเราถ่ายรายการรายการหนึ่งเป็นรายการบันเทิง
ครับ
เราโดนระเบิด
อืม
เหมือนกิ้งก่าเลยหน้าครึ่งหนึ่งหน้าครึ่งหนึ่งขาวเป็นเหมือนกับว่าเป็นคนเผือกอะแม่ก็มาขอร้องบอกต๊อกเอาว่านหางจระเข้สดๆเนี่ยแหละเขาตัดมาให้จากบ้านแล้วมาผสมกับครีมนิดหน่อยครีมทาหน้า
ครับ
แล้วก็ทาเข้าไป
อืม
กลายมาเป็นที่หน้าไม่มีรอยอืมใช่
ก็เลยหันมาใส่ใจเรื่องของแบบการกินเนื้อสัตว์น้อยลงใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อันนี้เหมือนกินต้มแซ่บเนื้อ
แต่มันไม่
เอ็นเนื้ออะไรเงี้ยเนื้อเปื่อยเนื้อตุ๋นอะไรอย่างเงี้ยเลย
แต่มันไม่มีกลิ่น
อืมแต่ว่าเป็นเป็นเห็ดมันจะให้ความกรอบๆนิดนึงแล้วก็นุ่มๆหนึบๆอร่อยดีครับ
อ่า
รสชาติอ่าต้มแซ่บเขาก็ทำมาเปรี้ยวนำเค็มตามเผ็ดนิด
แต่ถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดปอกินบ่อยๆพอไปกินเนื้อสัตว์จริงๆปุ๊บปอจะมีความรู้สึกว่า
ๆจะรู้สึกเหม็นใช่ไหม
เออมันมีกลิ่น เราต้อง
อ๋อ
ข้าม step นั้นไปวันแรกๆมันก็ชินไปเอง
ครับ
วีแกนเนี่ยหลายคนก็นึกว่าเฮ้ยน้ำผึ้งได้ไหมไม่ได้นะฮะ
ก็เป็นผลิตภัณฑ์ทุกอย่างที่มาจากสัตว์ไม่ได้หมดเลย
ทุกอย่าง ไม่ได้หมดเลย
อืมอร่อยครับ
อืม
ไม่แห้งมันไม่แห้งติดคอมันจะมีความเหมือนเรากินถั่วที่ฉ่ำๆด้วยน้ำซอสคล้ายๆกับ
จุยซี่หน่อย
พวกอืมเหมือนเป็นพล่าอะไรเงี้ยครับ
แล้วนี่จะเป็นแฮมวีแกนนะครับทั่ว
วีแกนกับมังนี่มันคืออันเดียวกันนะครับ
ไม่ได้มัง
เพราะมังก็ยังกินไข่
มัง vegetarian
อืม
vegetarian แต่ถ้าวีแกนนี่คือไม่เลยใส่รองเท้าหนังสัตว์เข็มขัดหนังก็ไม่ได้
อันนั้นคือเป็นเหมือน
ปอเปี๊ยะสด
โรนะครับ
โลโล
เป็นโรปอเปี๊ยะ ที่นี่นะครับเขามีดนตรีให้ฟังด้วยนะครับ
ครับมีไวโอลินมีความ
แล้ว
เพลงคลาสสิก
ลูกค้าสามารถขึ้นไปร้องได้ด้วยไหม
ได้
ได้เหมือนกันเหรอ
อืม
พี่ต๊อกอยู่วงการมากี่ปีแล้วครับ
สามสิบครับ
ถามว่ายังแบบดูแลตัวเองอยู่ออกกำลังกายตลอด
ใช่แต่มีช่วงนี้แหละเพราะว่าจะจะอวบขึ้นมาหน่อยเพราะว่าเลิกบุหรี่
ชื่นชมคนที่เริ่มผมเข้าใจว่ามันน่าจะต้องยากมากเพราะว่าแบบเราก็มีหลายคนใกล้ตัวที่แบบ
ยังไม่ได้
ต้องใช้กำลังใจเยอะมากในการในการทำ
ใช่ใช่ มันที่มาของเพลงหยุดไม่ได้หยุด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 ไม่ได้หยุดไม่ได้
เพลงอะไรเนี่ยครับพี่
เพลงพี่เอง
เอาล่ะขอโทษขอโทษครับ นี่คือจุ่มจิ้มขอชิมซุปก่อนเลยครับ
อร่อยเนาะ
อืม
มันมันละมุนละไมนะจิ้มจุ่มนี่อยู่ที่น้ำจิ้มใช่ไหม
ครับ
อืม
อืม
ตัวโปรตีน
โปรตีนอร่อยมากเลยนะครับ
ละลายในปากเลย
รสชาติดีเลยร้านนี้นะครับ LovingHut รามอินทรา ห้าสิบเอ็ด นะครับผมครับอยู่ซอยรามอินทรา ห้าสิบเอ็ด นะครับถนนวัชรพลเปิด สิบเอ็ดโมงถึง สามทุ่มนะครับเราที่ร้าน
หยุดวันไหนครับ
วันพุธครับพี่ เบอร์โทรครับ ศูนย์ หก หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า ห้า เก้า สี่ สี่ ก็โทรมาสอบถามหรือว่าจองโต๊ะสอบถามวันเปิดปิดก่อนก็ได้ครับผม